สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สะหน่อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะ มื้อนี้มาวัด ตั้งแต่เช้าครับ มาโป้งเขา ประดับดินครับ ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ไหว้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เพิ่นได้ รับ ข้าว ปิ้งปลาขนมข้าวต้มที่เราได้นำมาไหว้นะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศอยู่วัดยามเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งฝั่งหนองคูครับว่าบรรยากาศยามเช้าๆ ฝั่งหนองคูเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศเช้า บ้านหนองคูครับ นี่คือฝั่งหนองป้าดป้า นี่คือฝั่งหนองคูครับพี่น้อง หนองคู มีผู้เฒ่าเล่าให้ฟังว่าหนองคูนี่ สมัยแต่กี้นี่ เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สองครับ เราเล่าให้ฟังนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้เนี่ย สิเป็นคล้ายๆว่าเป็น ตลาดประมาณนั้นนะครับ เฮือนซ่านบ้านซองสิเป็นมุงสังกะสีนะ สิเป็นแบบมุงสังกะสีครับ แต่ว่า บริเวณอื่นนี่สิเป็นมุงละไอ้ หญ้าคามุงจากพวกนี้นะ แต่บริเวณนี้สิเป็นมุงสังกะสีพู้นนะ พอสงครามโลกครั้งที่สองบัดนี้พวกไอ้เครื่องบิน เครื่องบินรบเครื่องบินหยังมันบินผ่านนะครับมันเห็นเป็นสังกะสีมันเห็นแบบเป็นบ้าน บ้านเรือนประชาชนก็ถิ่มระเบิดใส่นะครับพี่น้อง บึ้มบึ้มบึ้มแต่ละหม่องแต่ละหม่องไปไปมาๆจนหม่องแถวบริเวณนี้กลายเป็น หลุม ถือไอ้ ระเบิดหลายจนเป็นหลุมผู้เฒ่าวะ บัดนี้ เพิ่นก็ เฮ็ดเป็นหนองหนองตอนแรกนี่สิเป็นรูปแบบนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่า จากฝั่งไปเนี่ยสิเป็นคลองคลองไปประมาณสิบเมตร คลองไปประมาณสิบเมตรสิเป็น ไอ้เกาะกลาง อ้อมเลยครับเป็นคลองอ้อมหนองแล้วก็เกาะกลางอยู่ในกลางนี่เกาะใหญ่ครับมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ขอนไม้ใหญ่ขอนหนึ่งนี่ทิ่มพาดอยู่ในเกาะในเกาะ ส่วนอยู่หม้องนี้เนี่ย มุมนี้นี่สิมีสิมครับ สิมก็คือไอ้เฮือน เสาสูงๆนะพี่น้อง เสาสี่ต้นขึ้นสูงๆแล้วด้านบนก็สิเป็นคือเฮือนนี่ล่ะ เอาไว้เก็บกระดูกคนตายครับ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นสิม นี่ผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนะครับ แต่ความจริงเป็นจั่งใดบ่าวโทนก็บ่ฮู้ครับ เพิ่นเล่าให้ฟังก็เลยมาเล่าต่อนะ ต้นไม้ใหญ่อยู่ในกลางนี่ใหญ่อีหลีพี่น้องบักประมาณว่าสิบคนโอบยี่สิบคนโอบพู้นล่ะ สิเป็นโกน บัดนี้เฮือนน่ะแถวอยู่หั้นน่ะเพิ่นมักเลี้ยงเป็ดบัดนี้ เป็ดไข่อะนะพี่น้อง เป็ดกาบเป็ดไข่นะ เป็ดที่เขาเลี้ยงคือเป็ดไร่ทุ่งนะครับ บัดนี้พอแต่เพิ่นเลี้ยงเป็ดยามมื้อเช้าเพิ่นก็ปล่อยเป็ดลงเล่นน้ำหนองนะ เล่นน้ำแล้วมันก็ขึ้นมาตากแดดอยู่ในเดิน ไข่ที่ละบาดนี่มันก็ไข่สมัยเด็กน้อยน้อยๆแต่กี้นี่อายุประมาณหกเจ็ดปีน่ะกำลังอยู่อนุบาลปหนึ่งพวกนี้ เขายังบ่ทันขุดลอกครับ เขายังบ่ทันขุดลอกใหม่ อันนี้คือเขาขุดลอกใหม่นะนี่ น้ำมันลดลงจั่งซี้นี่ เราสามารถย่างข้ามฝั่งไปหาเกาะกลางได้ ไปหาเก็บไข่เป็ดครับพี่น้อง หาเก็บไข่เป็ดมันก็ไปไข่อยู่ในโคนไม้แหน่ ไข่อยู่ในเดินแหน่แนม อันใดแนมเห็นเป็นขาวๆแล่นครับพี่น้อง ไข่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ดเพิ่นว่า บางไข่ก็จนเน่าครับ เพราะว่าเดินนี่มันเดินใหญ่เลยพี่น้องนี่ จักมันสิไปไข่ไว้หม้องใดแหน่นะ นี่คือประวัติที่ผู้เฒ่าเว้าให้ฟังครับ จักเพิ่นตั๋วหรือบ่ตั๋วก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก หนองคู บัดนี้มาปี ปีหนังจีน เปาบุ้นจิ้นกำลังดังๆ เพิ่นก็ขุดลอกครับ ขุดลอกหนองปีนั้นนั่น บ่าวโทนน่าสิอยู่ ป ห้า ป หกนี่ล่ะ หน้าหนาวเลยพี่น้อง หน้าหนาวเพิ่นสูบปลาออกบัดนี้ เอ้ย สูบน้ำออก ใช้เครื่องพญานาคสองเครื่องทางพู้น เครื่องหนึ่งอยู่ตั้งอยู่มุมนั้น เครื่องหนึ่งตั้งอยู่มุมนี้ สูบน้ำออกบัดนี้หมดมื้อหมดคืนครับ น้ำไหลไปฮอดพู้นอำเภอพยุห์ครับ ข้าวบ่ทันเกี่ยวครับ น้ำมันก็ไหลไปนำไอ้คลองน้ำไปเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้อง ไหลเป็นทางไปบัดนี้ปลาทางพู้นมันได้กินน้ำมันขึ้นมาหมดครับ มันขึ้นมานำน้ำหมดบัดนี้พากันไต่เด้อยามคืนนี่ในคลองน้ำนี่ปลาดุกแล่นนำก้นกันหลายๆตาแดงจึ่งขึงสับเอา เพิ่นสับเอานั่นบ่ได้ใส่ของนะพี่น้อง ใส่กะตาครับ ผู้หนึ่งถือกะตาผู้หนึ่งถือฉมวกสายไฟสับเอานำคลองน้ำที่มันไหลไปนะ ปลามันแล่นนำก้นกันขึ้นมา พวกใส่มองก็ใส่มองอยู่นำคลองนี่แต่ละหม้อง ปลานี่บอกว่าหาบไอ้แบกเอาใส่กระสอบแบกเมือครับ ก่อนที่เขาสิสูบน้ำออกกัน เขาให้ลงเอาปลาให้หมดเอาปลาออกให้หมดนะครับ บัดนี้สูบด้นหลายฮอดกำหนดการที่สิเอารถแมคโครเข้า บ่บ่บ่บกบกบ่หมดครับขนาดน้ำเฉพาะเป็นคลองเด้ แมคโครมันก็ขวดเอาฝั่งหนองนี่ล่ะลงใส่คลองน้ำเลยครับ ลงใส่คลองน้ำบัดนี้เป็นขี้ตมเละตุ้มเป๊ะ ประมาณ ยามค่ำมาปึ๊บปลามันที่มันอยู่ในน้ำที่มันบ่ทัน หมดน่ะมันก็หมุนขึ้นมาเทิงขี้ตมครับ ปอนหัวสลอสแลอยู่พากันจับนี่ลุยขี้ตมจับปลาต่อบัดนี้ บัดนี้พอแต่มันแห้งแล้วแมคโครมาบัดนี้แมคโครมาแมคโครก็มาขุดเอาเกาะกลางนี่ออกก่อนเลยครับ ขุดเอาเกาะกลางนี่ ไปเทนี่หม้องนี้จนเป็นคูเป็นโนนขึ้นไปเทฝุ่นฝั่งไอ้สภา ตอนแรกฝั่งสภาน่ะมันสิเป็นหลุมลงไปจังซี่ครับ เป็นหลุมลงเป็นไอ้ ลงไปเป็นแบบคล้ายๆว่า เป็นป่าไผ่น่ะนะพี่น้องหม้องหั้นเป็นป่าไผ่เด้ป่าไผ่เก่า บัดนี้พวกบ่าวโทนกับวัยรุ่นสรุ่นรุ่นเดียวกันบ่าวแอวบ่าวหยังพวกนี้ล่ะ ถือไอ้ ตะเกียงตะเกียงไฟน่ะนะพี่น้อง แล้วก็ย่างไปนำย่างมานำทางในบ้านแล้วก็ย่างลงมาหม้องเขาขุดหนองนี่ยามคืนรถแมคโครเพิ่นก็สิจอดนอนกันแม่นบ่ ก็ย่างมาเด้อกะจ้องงองกะจ้องงองเจ้าข้าเอ้ยปิดฟืนปิดไฟให้เรียบร้อยระวังฟืนไฟ เพิ่นว่าแป้ง ไอ้ในหนังจีนเปาบุญจิ้นน่ะนะมันสิมีทหารยามพวกทหารที่เพิ่นย่าง ยามกลางคืนน่ะนะพี่น้องปิดฟืนปิดไฟให้เรียบร้อยระวังฟืนไฟเพิ่นว่าแม่งพวกบ่าวโทนก็สิย่างแบบนั้นล่ะครับยามคืนตอนเขากำลังขุดหนอง จำความได้อยู่ตอนนั้นใหญ่เติบแล้วประมาณป สี่ ป ห้าแล้วนะพี่น้องกำลังม่วนน่ะกำลังมักม่วนว่าซั่นเถาะ เห็นแมคโครนี่หาวดองๆว่าซั่น เพิ่นก็ขุดนี่แหละครับขุดอยู่ประมาณ สองสาม ปีอะแล้ว พอแต่แล้วเพิ่นก็ขี้ดินพวกขุดอยู่นี่เอาเขาไปเทในบ้านมาเลยครับเอาไปเทในบ้าน นำหมู่บ้านนั้นมีแต่ดินเหนียวครับ สมัยแต่กี้ ว่ายน้ำเป็นย้อนหนองคูครับ จนเขามาขุดไอ้เพิ่นพวก ทีมงานเพิ่นขุดหลุมหม้องหันนะครับเป็นหลุมเอาไว้กินน้ำหน้าแล้งอะนะ บัดนี้พอแต่หน้าฝนมาบัดนี้น้ำหม้องหันมันก็สิเป็นเป็นสระหม้องพวกจังซี่นี่เพียงเข่าเพียงแอว แต่หม้องหันน่ะท่วมหัวครับพากันไปหาดว่ายน้ำอยู่หันล่ะพี่น้อง พากันไปหาดว่ายน้ำอยู่หันจนว่ายน้ำเป็นครับ บ่าวโทน นี่คือเรื่องเล่าคร่าวๆของหนองคูครับ นี่ก็เอาดินขึ้นมาคูนนี่เดินวัดเดินหยังนี่แม่นหมดเด้พี่น้องนี่ เดินวัดนี่ก็ว่าไอ้แม่นดินหนองคูหมด นี่คือศาลา ไอ้นี่คือกำแพง กำแพงวัดครับ เป็นเรื่องเล่าทางพระไตรปิฎก เป็นไอ้ ธรรมชาติบ่แม่น มันเป็นภาพ ไอ้ธรรมชาตินะพี่น้องนี่ เรื่องราวทางพระไตรปิฎกสิอยู่ในศาลาครับ อันนี้เป็นเป็นภาพสมัยโบราณ กับประเพณีต่างๆนะนี่ ช่องละ ค่าบริจาคของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วม ไอ้ในกำแพงวัดนี่คือช่องละ สองหมื่นห้าพัน ครับนี่ ก็สิมีชื่อ นี่มีชื่อ เห็นบ่ครับนี่มีชื่อของแต่ละคนที่ร่วมบริจาคนะครับพี่น้อง บ่าวโทนตอนนั้นก็อัตคัดครับ อัตคัดก็เลยบ่ทันได้บริจาคนำเขานะแต่ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็สิ ไอ้มาร่วมบริจาคนำเพิ่นอยู่หรอกครับพ่อ มื่นตาอาปากได้นะครับตอนนี้ก็แต่ก่อนเนี่ยคือว่าปากกัดตีนถีบว่าซั่นเถาะ พะงาพะเงยว่าซั่นครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆกับ แบบนี้ครับแต่กี้ รอบวังหนองนี่ยังบ่มีไอ้ทางคอนกรีตเลยครับมาตอนนี้คือเพิ่นลาดคอนกรีตแล้วสามารถที่สิแล่นออกกำลังกายอ้อมหนองได้อ้อมหนองนี่ก็ระยะประมาณกิโลครึ่งครับ อ้อมหนองนี่ แล่นอ้อมหนองนี่ระยะประมาณกิโลครึ่งครับพี่น้อง ป่าใหญ่ขึ้นแล้วพุ่น อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณที่รับฟังประวัติ ของบ้านหนองคูประวัติของหนองคูเนาะ ส่วนประวัติเรื่องอื่นเป็นจังใดมาจังใดผู้เฒ่าคนเก่าคนแก่สิเล่าให้ฟังเดี๋ยวบ่าวโทนสิมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆทีละเรื่องทีละเรื่องครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศดีบ่ได้ไป <coughs> บรรยากาศน้องบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งครับตอนนี้เบิ่งบรรยากาศหนองคูไปก่อนเนาะครับเพราะว่าบ่าวโทนเข้ามา ไหว้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ได้ก็สิออกไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ